ทำไมคนเยอะจังเกิดอะไรขึ้นคลินิก เฉียนคุณ กับหมอถังปัวไห่จะแข่งการรักษาคนไข้คุณไม่รู้หรอ น่าตื่นเต้นจังเลยนะ โรงหมอถังซือ ขอบคุณค่ะหมอเทวดา หมอชินโคตรเก่งเลยหลังจากเขาฝังเข็มให้ฉันก็รู้สึกเบาขึ้นเยอะเลยใช่ดูยังหนุ่มแท้ๆไม่คิดว่าจะเก่งขนาดนี้ ไอเด็กเวรฉันต้องรักษามากว่า30 ปีกว่าจะมีวันนี้มันก็แค่ใช้เวลาแค่ชั่วพริบตา อะ คนต่อไปสวัสดีครับหมอ โลกนี้ คนต่อไป หมอคะช่วงนี้ฉันเวียนหัวแล้วมันก็แน่นอกมากๆมีวิธีรักษาไหมคะ โอ๊ยตายฉันทนไม่ไหวแล้วช่วยดูให้หน่อย ใจเย็นครับขอแตะชีพจรดูหน่อย หมอต้องช่วยรักษาฉันให้ดีนะคะ แปลกมากชีพจรปกติดีไม่ค่อยเหมือนคนป่วย เป็นอะไรไป คนไข้จะไม่ไหวแล้วรีบส่งโรงพยาบาลเร็ว โอ้หน่วยฉุกเฉินใช่ไหมคะที่นี่ ไปกันเถอะไปคลินิกเฉียนคุณดีกว่าคุณหมอนี่ไม่น่าเชื่อถือเลย หมอถังดูไม่เชื่อไม่ได้เลย ฮะ รู้อย่างนี้ฉันมาคลินิกเฉียนคุณดีกว่าตั้งแต่แรกดีกว่านะนั่นสิ ฉันเวียนหัวจังไม่ไหวแล้ว หมอมาดูเร็วเข้า อย่าไปหยอกให้มากให้มันเร็วเกินไปล่ะฮะ ถ้าแกรักษาไม่หายพวกเราก็เสมอกันเท่านั้นเอง งั้นคงจะต้อง ใช้เข็มเบอร์ยักษ์แล้วสินะ ฉันตรวจสอบดูแล้ว ถ้าไม่ระวังแทงพลาดนิดเดียวก็พิการได้แน่3 2 1ฉันหายแล้วฉันหายแล้วฮ่าฮ่า ลงหมอถังซื้อส่งมานี่ปล่อยฉันไปเถอะนะคะ หมอถังคุณแพ้แล้ว เจนเล่แกอย่าเพิ่งได้ใจไปฉันเป็นหมอที่มีชื่อเสียงของหยางเฉิน แม้แต่คุณหลิวยังต้องไว้หน้าฉันเลยนะ มีชื่อเสียงด้านการใช้วิธีสกปรกทำลายคนอื่นก็เพราะอยากชนะน่ะหรอ แม้แต่จะเป็นหมอก็ยังไม่คู่ควรเลย จินเล่กาจำไว้เลยนะสักวันฉันจะต้องมาเอาคืนแน่ เฮ้ยเถ้าแก่คนเมื่อกี้ให้ฉันไปจัดการเลยไหมคะ แผลหายดีแล้วงั้นเหรอ ขอบคุณที่เป็นห่วงแผลแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกค่ะถ้าอยากให้ฉันทำอะไรก็สั่งมาได้เลย เธอรักษาตัวสงบสงบอยู่ที่นี่ไปก่อนเธอ อีกไม่กี่วันหลังจากนี้ฉันมีเรื่องที่ต้องให้เธอช่วยอยู่แล้ว ใส่ว่าสิบอดถิ่มกัน ใส่ว่าสิมีกันแล้วไป อะไรวะเนี่ยเฮ้ย ครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คุณชิน คุณชายเจียงสั่งให้ฉันมาบอกข่าวเกี่ยวกับแหล่งหิน คาดว่าอีกประมาณ1 อาทิตย์ก็จะมาถึงหยางเฉินแล้ว นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องที่อยากคุยกับคุณชินอยู่อีก แน่นอนว่ามีประโยชน์กับคุณ ไม่ทราบว่าจะสนใจไหมคะ พูดมาขนาดนี้เจอกันอีกครั้งก็ได้ครับ เยี่ยมค่ะ เดี๋ยวฉันจะไปส่งเวลาสถานที่ไปให้นะคะ บ้านถังปัวไห่ เมื่อคืนวานนี่ ในเมืองหยางเฉินแพทย์จีนสองท่านแข่งขันกัน เจ้าของโรงหมอถังสื่อปัวไห่พ่ายแพ้จึงต้องประกาศออกจากเส้นทางของการเป็นหมอ คนจากตระกูลถังทั้งหมดได้รับผลกระทบ ปิดโทรทัศน์เดี๋ยวนี้ คุณหมอถังอยู่ไหมครับ ไม่อยู่ไสหัวไป ถ้าผมบอกว่าผมสามารถช่วยแก้แค้นของชิลลี่ได้ล่ะ เธอ เรื่องนี้มีเพียงแค่คุณที่ทำได้ นี่มันตำราย
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact.